คาถาเบิกบุญฉบับย่อ เบิกบุญเก่ามาใช้พลิกชะตาชีวิต วิธีเบิกบุญเอามาใช้ในยามชีวิตลำบาก เพื่อชีวิตไม่อับจน สามารถสวดได้ทันทีโดยไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมาย เรียกว่าคาถาเบิกบุญฉบับย่อ พระอาจารย์ท่านกล่าวว่าคือของศักดิ์สิทธิ์ บุญเมื่อทำแล้วจะสะสมอยู่กับตัวไม่หายไปไหน แต่การที่บุญจะส่งผลกับเราเมื่อไหร่ไม่มีใครตอบได้ บางครั้งก็ส่งผลทันที แต่บางคราก็ส่งผลในชาติหน้า อยู่ที่กรรมของเราว่าจะบดบังบุญนั้นไว้มากแค่ไหน เป็นคำตอบว่าทำไมหลายคนสร้างบุญไปแล้ว แต่ทำไมชีวิตยังลำบาก ไม่เจริญรุ่งเรืองอย่างเขาสักที การเบิกบุญจึงเป็นความเชื่อว่าสามารถขอบุญที่ทำไปแล้วจากเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาที่คุ้มครองดวงชะตา ให้บุญนั้นสนองต่อเราณเวลานั้นเลย วิธีการกล่าวคาถาเบิกบุญฉบับย่อ ขอเพียงสถานที่เหมาะสมต่อหน้าพระพุทธ เช่นโบสถ์ พระพุทธรูปในวัด หรือโต๊ะหมู่บูชาพระภายในบ้าน นำดอกไม้ที่ใช้ถวายพระตามปกติ จุดธูปสามดอก กล่าวนโมสามจบ แล้วว่าคาถาเบิกบุญ ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิ สัตติ ตถาคโต วิ สัตติ อวะธารณะวิ สัตติ ภิกขุ อาคะจัจฉามิ โหมิกัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิ ปริตระ อัมหะปัสสะวติ อธิปัจจะ ปายะจะนิรันตระ แล้วกล่าวคำเบิกบุญ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพในชาตินี้จงกลับมา ระบุสิ่งที่ขอ เช่นทำมาค้าขายรุ่งเรือง มีเงินทองเลี้ยงดูครอบครัว ให้ข้าพเจ้าพบกับความสุขความเจริญด้วยเทอญ จากนั้นกราบพระสามครั้งเป็นอันเสร็จสิ้น ไม่ต้องบนบานอะไร เพราะการเบิกบุญไม่ใช่การขอจากใคร แต่เป็นการเอาผลบุญที่เราทำมาแล้วนี่แหละออกมาใช้ ไม่ต้องกลัวว่าบุญจะหมด เพราะเมื่อเรามีกำลังเลี้ยงดูบุพการี มีกำลังเลี้ยงดูบุตรและครอบครัว รวมถึงร่างกายสังขารที่เรายืมมาใช้ ให้ชีวิตตัวเองไม่พบความลำบาก นั่นละคือบุญที่จะสนองตอบกลับมาเป็นร้อยเท่าพันทวี บุญนั้นไม่มีหมด ขอให้มันสั่งสมบุญเพิ่มเติมสม่ำเสมอ ไม่ละทิ้งวัด ไม่ละทิ้งคนทุกข์ยาก เมื่อบุญเก่ากลับมาสนองตอบ เมื่อนั้นเป็นการพลิกชะตาชีวิตที่ตกอับ กลับมาเจริญรุ่งเรืองอย่างคาดไม่ถึงเหนือที่จะพรรณนา ถือเป็นเรื่องราวความเชื่อที่อยากนำมาบอกเล่าต่อ เสริมกำลังใจให้ชีวิตมีแรงสู้กับปัญหา สิ่งสำคัญที่สุดคือการหมั่นภาคเพียร เชื่อว่าความตั้งใจมุมานะของทุกคนนี่แหละ คือคาถาที่ดีนำพาผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงลุล่วงไปได้